รวมกันที่ลูกรอบก่อน อยู่กับพี่ถังก่อนอย่าเพิ่งแตกแถวไปไหนนะ
ตอนนี้คุณแม่กำลังจะขึ้นกระเช้าแล้วค่ะ คุณแม่ตื่นเต้นไหมคะโอ้ตื่นเต้น ยังไม่ทันถามเลยแม่ตื่นเต้นแล้ว
แม่หนาวแล้วดูสิ
แม่หนาว แม่หนาวแล้วค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ก็นอนไปมาแล้ว
เรากำลังจะไปขึ้นกระเช้าค่ะ เพื่อไปบาน่าฮิลล์นะคะ บรรยากาศทางนะคะ แม่ถอดเสื้อทำไมแม่
แม่ไม่หนาว
เมื่อกี้แม่ก็ใส่เสื้อกันหนาวค่ะ เนี่ย เรารอขึ้นกระเช้ากันแล้วค่ะ อันนี้ต่อคิวเหมือนรอไรอันส่งไรอันเลย แม่แม่ต่อคิวส่งไรอันนะเนี่ย
ต่อคิวส่งไรอัน
บรรยากาศเหมือนเลยค่ะ แม่มารอส่งไรอันเหรอคะ แม่มารอส่งไรอันเหรอคะ
เราส่งไรอันค่ะ ส่งไรอันขึ้นกระเช้า
แม่ก็ได้ถ่ายรูปคู่ยัง
แม่ให้รอดก่อนกระเช้าเนี่ยคุณเกด
เขาเริ่มขึ้นแล้วค่ะกระเช้าหนึ่งนั่งได้ประมาณ 8 คน ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีค่ะ เราจะไปถึงที่หมาย อันนี้มาด้วยกันค่ะ
แล้วน้องคนนั้นน่ะ
มาไม่ได้มาด้วยกันมาได้ไหม เขามาได้เขาบอก เขามาด้วยกัน เอาแยกแล้วแยกแล้ว แยกแล้วเราไป มารอก่อนมาไม่ทัน เราไปคนละโซนได้ถ่ายรูป เขาสลับเข้าอ่ะ เขามีคน standby อยู่แล้วสองคนเนี่ย ไปแล้วค่ะไม่อังไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแล้วค่ะ ไปแล้วอย่างคิ้ว อย่างคิ้วเลยค่ะ ตรงนี้ยังช้าๆอยู่นะ เดี๋ยวจะฟึบ ว้าว
ไม่มีอากาศเข้าเลยนะ มันต้องเปิดตรงไหนอ่ะทำไมเขาไม่เปิดให้อ่ะ
ไม่ ไม่เปิดไม่ได้ครับเปิดไม่ได้เขาไม่ให้เปิดครับ
เหรอ อ่ะแล้วมันก็ร้อนสิ
ทำไมเนาะ
ก็แป๊บเดียวเอง
45 นาทีค่ะ ประมาณนี้
เนี่ยเดี๋ยวมันตรงนี้ก็ไม่มีอะไร
อาจจะมีลมอ๋อลมเข้าอยู่นะมะนี่ไงมีช่องลม
อ๋อ
เขาเปิดให้อยู่
อยู่บนบาน่าฮิลแล้วนะคะ นี่ดูบรรยากาศ
อ่า
นั่งได้6 คนค่ะ
เหมาไปเลยแม่สี่ค
ค่ะ
น
ด้านนู้นก็มีกระเช้า
นี่ไงน้ำตกถึงน้ำตกแล้ว
เออตรงนี้เป็นน้ำตกนะ
ค่ะ มีน้ำตกด้วย
กิโลอะแม่ใน2 โลกว่า หลายชั้นอยู่
ยังนี่เพิ่งเขาลูกแรก
ประมาณ5 ลูก ตอนนี้เราผ่านน้ำตกแล้วค่ะ มองข้างล่าง
อืม
โอ้นี่มีทานน้ำไหล
ห้าลูกเลยเหรอ
มีทานน้ำไหลด้านนี้นะคะ นี่ ด้านนี้ แต่น้ำตรงนี้ดูขุ่นๆเนาะ
อังเป็นไงบ้างไหมอัง
อยู่ที่บาน่าฮิลล์แล้วค่ะ ว้าว ถ้าใครกลัวความสูงก็จะระทึกหน่อย
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นสูงแล้วนะ จะขึ้นสูงแล้วนะ
อันนี้ถึงกับหลับตาเลยเหรอคะ
ไม่ชอบความสูงไง
หลับตาปีเลย
อ๋อ ไม่ชอบความสูง มองไกลๆค่ะไม่ต้องมองต่ำ
มองฝั่งด้านข้าง
ค่ะมองข้าง
มองยอดเขาไป
ใช่
ค่ะ ค่ะ ถ้าใครกลัวความสูง
ว่าเขาลงเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
ว้าวน้ำแรงมากเลย เนี่ยมองงี้ได้ค่ะ
เออ
น้ำแรง ถ่ายน้ำตกหน่อยเร็ว
หูอื้อนะ
ถ่ายแล้วค่ะมา
หูอื้อหูอื้อ
เนี่ยน้ำแรงมากเลยค่ะ ตอนนี้เราผ่านเขาลูกที่1แล้วค่ะ
เห็นไหม
มีหลายเส้นทางเลย บางกระเช้าก็จะไปถึงสะพานมือได้เลย บางกระเช้าก็อันนี้เรามาที่ที่พัก
โอ
นี่ลูก้ที่ 1แล้วค่ะ
ย
วู้สวยงาม
โอ้ยตรงนี้
เหมือนเราเล่นเกมนะ
ไม่ไหว เออ
เหมือนเราไปสวนสนุกใช่ไหม
เหมือนเลย
ใช่
เนี่ย ตอนนี้เราก็จะไปสวนสนุกอะค่ะ
โอ้
เพราะว่าที่นั่นจะมีเครื่องเล่นให้เราเล่น มีรถไฟ มีเครื่องเล่นเยอะ
ไม่ถ่ายแล้วเหรอตอนแรกถ่ายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เมื่อกี้แม่ก็บอกเขาจะเก็บภาพค่ะ
เออ
นี่แม่เมื่อมือหดหมดแล้ว
ไม่ไหวแล้วเหรอ
มือแม่ไม่ว่าง มือเกาะผนังแน่น
ตอนแรกถ่ายอยู่นะ
สู้ๆสู้ๆให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเอง
มองสูงไว้อย่ามองต่ำ
มองท้องฟ้าไว้
มองอย่างนี้ไว้
มองบนไว้
อันนี้ให้กำลังใจตัวเองเหมือนเด็กหลอกตัวเองอะ
สูงมากอะ
นี่สวยค่ะ อันนี้ลูกที่2ผ่านมาแล้วค่ะ
ดีนะ
นี่ด้านหลังนะคะเนี่ย มองเห็นเลย
พี่ขอรูปได้ปะ คุณพี่ขอรูปได้ปะ คุณพี่
โอ้เออโอ้เออ
ร้อนไง
มือตุ๊กแก
เมื่อกี้ร้องแบบไหน again again
ลึกมาก
ไม่ดู
เอาใหม่ดิ
เขาบอกว่าลึกมากไม่ดู
ไม่ไม่น่าดูเลย
ดูหน้าแต่ละคน
โอ้
หัวใจเดี๋ยวหัวใจจะวาย
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ข้างบนข้างบนสูงกว่าเรา
ห้าลูกเลยไปอีกเหรอ
ค่ะค่ะไปค่ะ
ของเรา
อันนี้ลูกที่2แล้วค่ะ
อ๋อ
ของเราที่น้องเก๋บอกว่าคือ เที่ยวเดียวแล้วถึงยอดเลยไง
ค่ะ นี่เรามองเห็นแล้วค่ะ บ้านฝรั่งเศสช่วงนั้นบางจุดเราจะเห็นเขาก่อสร้าง มีเส้นทางรถขึ้นด้วยนะ เพราะพวกก่อสร้างเขาจะเอาวัสดุอุปกรณ์มาก่อสร้างก็จะเห็นทางรถ แต่ทางคนมาท่องเที่ยวสะดวกที่สุด
ที่ไร เคยมาหลายรอบแล้วนะ
ค่ะเคยมาหลายครั้งอยู่ เรามองเห็นแล้วเมืองฝรั่งเศส
อ๋อนั้นใช่ไหม
ค่ะ
เป็นยอดนะพ่อ
มองเห็นแล้วค่ะ
ยอด
กระเช้ามีหลายเส้นทางไหมเส้นทางนั้นก็ มี
โอ้มีเส้นโน้นด้วยมีหลายเส้นอยู่
ค่ะแต่เป็นของบริษัทเดียว
หลายเส้น
เป็นเจ้าเดียวหมดเลย ซันเวิลด์
จับไม่ถูกละมือ ไม่ต้องจับก็ได้มั้ง ต้องจับนะ
ไม่ต้องจับแล้วค่ะ
เหรอไม่สั่นมากใช่ไหม
ไม่สั่นค่ะ
นอกจากเวลามันขึ้นชันอ่ะมันก็จะสั่น
ขึ้นชันกับลงใช่ไหมคะ
ตอน
โอ้ตอนนี้วิวสวยมาก
มัน จะกระตุกกระตุก
เรามองเห็นหมอกยอดเขาเลยค่ะ เอาถ่ายคุณแม่หน่อยค่ะ
โอ้เหมือนกับเมืองบ้านบ้านยับเมืองยับ
คุณแม่ไม่ตื่นเต้นเลยคุณแม่ คุณแม่พร้อมสู้ค่ะ
เอ้ย
เฉยเฉย
แม่ แม่เฉยๆค่ะ
แจ็คผู้คายาก่อน
ใช่จากด้วยฮะเหมือนเลยใช่แบบนั้นเลย
เฉยๆ กระเช้าลอยไปลอยมามันดอกเห็ดเลย
เหมือนเลยเหมือนเลย
ตอนนี้กล้าปล่อยมือแล้วเหรอ เมื่อกี้จับไม้เก่งเลย
คือ
ชินแล้วชินแล้ว
สะพานมือแล้วค่ะ
แล้วตอนขึ้นก็ขึ้น
ขึ้นอย่างเงี้ยฮะ
ได้แบบนี้เลยอ๋อ
สะพานมือ
ขึ้นด้วยแชร์เลย
ถึงที่หมายแล้วค่ะ ตรงนี้มีทางรถด้วยนะคะ จะเป็นโอ้น่ะรถปิกอัพก็มีขึ้น แต่จะเป็นรถของหน่วยงานก่อสร้าง
ถึงแล้ว
ตอนนี้กำลังจะจอดแล้วค่ะกระเช้าเรา มันก็จะกึกกึกหน่อย กึกกึก แหม ถึงด้านบนแล้วค่ะบานาฮิล ที่พวกเรามากัน ตอนนี้ไกด์เรากำลังยืนรอ สมาชิก คุณแม่หนาวแล้วเหรอคะ
หนาวตอนขึ้นอ่ะ
เหรอ อากาศเริ่มเย็น
เย็นๆค่ะ ครบยัง
เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
แม่บอกหนาวค่ะ อันนี้สวยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ไปสะพานมือจะไปฝั่งโน้น
เต้นอยู่เมื่อกี้นะคะ
อันนี้
กัดคุณไลอันกับบัณฑิตโทรมาคุยด้วยบอกโอ้โหสูงมากเลยนะเขาคุยอยู่นะเมื่อกี้
<laughs> คุยอยู่กับแม่เหรอคะ เราจะทานอาหารที่ตึกนี้นะคะ เดินมาหลังโบสถ์ อันนี้เราจะเดินไปสะพานมือ นี่เราเดินมาที่ลานเบียร์แล้วนะคะ นี่ลานเบียร์ โอ้ดอกไม้สวย คุณแม่หอบแล้วค่ะ คุณแม่หายใจทางปากแล้วค่ะ <laughs> ทางเหงือกเลยเหรอ แม่เหนื่อยแล้ว อันนี้ลานเบียร์นะคะกลางคืนใครอยากออกมาทานเบียร์
เดี๋ยวจะชวนคุณไลอันมาเที่ยวนะคะ
ฮะอ๋อชวนคุณเลอันมานะคุณเลอันบอกว่าไงเมื่อกี้โทรมา
คุณไลอันบอกว่าอะไรนะนะปาง
เบาสักประมาณ5 โมงเย็นอากาศมันจะเปลี่ยนไป
ไม่ เห็นจะอะไรสวย
แต่ไม่ได้ถึงขนาดนี้
ไม่สูงอะไรนะ
ไม่เห็นจะสูงเลยเห็น
ว่าอะไรครับ
ไม่ คุณต่ายบอกว่าไม่เห็นสูงก็สูงแค่ยอดต้นไม้ไปเห็นแต่ยอดต้นไม้มัน
นะครับผมอันนี้จะเป็น
อ่าห้าลูกค่ะเมื่อกี้มา
อีกจุดหนึ่งที่ทุกท่านสามารถหาของกินได้
นี่ไกด์แนะนำ
และตรงนี้เขาจะเรียกว่าลานเบียร์โอเคไหมครับถ้ามัน5 โมงเย็นทุกคนก็ต้องมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้หมดเลยเพราะว่าข้างบนบาน่าฮิลล์มันจะเงียบไงครับสัก5 โมงเย็นมันจะเงียบแล้วแล้วก็ทุกคนก็มานั่งตรงนี้เนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแบบ
ข้างบนสวยอันนี้คือโรงแรม
entertain เราเป็นอย่างดีมาก นะเป็นเพลงทงเพลงไทยตรงนี้นะครับผมเนาะส่วนลานเบียร์จะอยู่ตรงนี้ฝั่งนู้นจะเป็นเบียร์อะไรฮะเบียร์สด เบียร์สดนำเข้าจากเยอรมันนะครับผมมีเบียร์เหลืองเบียร์ดำโซไกเดนเบียร์ผลไม้อะไรต่างๆมีหมดเลย
มีย่างอาหารอะ เครื่องเล่นนี้เราไม่ต้องจ่ายเงินเลยนะคะ เข้ามาที่นี่สามารถเล่นสวนสนุกฟรีเลย ตอนนี้เรากำลังส่งแม่เราไปเล่นอยู่ค่ะ วันนี้มาเรากำลังเล่นเครื่องเล่นนะคะ มาวัย 78 ของเรา
Xin chào, vì sự an toàn của quý khách, xin vui lòng ngồi yên tại chỗ và luôn nắm chặt thanh an toàn bằng cả hai tay.
มาเราสู้ มากเลยค่ะ
Chúc quý khách có những trải nghiệm vui vẻ.
ไปแล้วเครื่องเล่นนี่ เล่นฟรีเลยค่ะ
Please remain seated with both hands on the safety bar at all times.
ที่บา นาฮิล ไป แล้วคุณแม่เรา
Enjoy your ride.
คุณแม่วัย 78นะกำลังเล่นอยู่ค่ะ โอ้มันมากเลย โอ้ ว้าวสูงขึ้นเรื่อยๆค่ะ สูงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ ยสูงขึ้นเรื่อยๆว้าว โอ้ย ว้าว ว้าวมาเราอยู่ข้างบนเลยค่ะ มาใส่ผ้าคลุมสีชมพูนะคะ มาวีนาค่ะสู้ๆมาวีนา ใส่หมวกคลุมสีชมพูสังเกตนะคะ มาวีนาเรา มาวัย78นะคะกำลังเหินเวหาอยู่ค่ะ กระเช้าลอยฟ้าค่ะ โอ้สุดยอดสุดยอด สุดยอดมากเลยค่ะแม่เรา เมื่อกี้ครูเกตขึ้นไปแล้วมาติดใจมาขึ้นอีกรอบหนึ่ง ว้าวเสียวมาก ผ้าปลิวกันเลยทีเดียว มาเราใส่หมวกสีชมพูนะคะผ้าคลุมสีชมพู ว้าว ว้าว ว้าวหมวกสีชมพูเลยค่ะผ้าคลุมสีชมพูเลยค่ะแม่วีนาเรา <laughs> กรีดการ์ดกันใหญ่เลยค่ะมาเรากรีดไหมเนาะว้าวใส่แว่นดำด้วยนะคะคุณแม่เรา นั่นคุณแม่เรามาแล้วมาแล้ว มาแล้วแม่เรา เนี่ยชุดนี้เลยค่ะหมวกสีชมพูนี่เลยค่ะแม่วีนา สุดยอดไหมคะ ที่นี่เล่นฟรีเลยนะคะที่เวียดนามค่ะบานาฮิลนะคะ เครื่องเล่นทุกอย่างได้ฟรียกเว้นปลาเป้าค่ะ
Vì sự an toàn của quý khách,
ว้าวแป๊บเดียว
xin vui lòng ngồi yên tại chỗ cho đến khi trò chơi dừng lại hoàn toàn.
อันนี้ ให้ดูเป็นบางจุดนะคะ เดี๋ยว ตรงไหนที่
For your safety, please remain seated until the ride stops completely.
น่าถ่ายทอดสด เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวดูคุณแม่เราจะหมุนมาตรงนี้ละ
Vì sự an toàn của quý khách,
ตื่นเต้นมาก
xin vui lòng ngồi yên tại chỗ cho đến khi trò chơi dừng lại hoàn toàn.
เดี๋ยว เขาจะหย่อนลงแล้วค่ะ หย่อนลง
Cảm ơn quý khách đã tham gia trò chơi.
จะดีดตัวสูงขึ้น เรื่อยๆแล้วก็
Quý khách vui lòng kiểm tra kỹ tư trang trước khi rời khỏi vị trí của mình.
หมุน แม่เราอยู่ด้านนู้น
Chúc quý khách có một ngày vui vẻ tại Sun World.
โอเคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
For your safety, please remain seated until the ride stops completely. Thank you for riding. Please take care when exiting and ensure you take all of your belongings with you. Enjoy the rest of your visit to Sun World.
หนูมาเราเดินมา ตอนนี้ก็มีคิวคนกำลังต่อใหม่ค่ะ คนกำลังจะเล่นใหม่ ใครที่เล่นแล้วเดี๋ยวเขาจะปล่อยออกมา ค่อยๆหย่อนแล้วก็ปลด เดี๋ยวเดินไปดูตรงนี้เข้าคิว